แชซาห่อ กิ้งหงิดหันหันหมอจ้อมาใกล้แอนหลอยจองกัวช่อยชิด เมนูนี้เราจะเรียกว่า ถั่วฝักยาว ผัดกะปิกุ้งแห้งนะคะแอนหลอยชิคอนว่าแอนยุงมาใกล้ยิ้วหามี่เช่าอันนี้ กุ้งแห้งทอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวแอนก็ห้ามว่าฉองแถว หลีใกล้แห่ออร์แกนิกฉองแถวนะคะ เป็นถั่วฝักยาวออร์แกนิกนะคะ ปลอดสาร แล้วก็มีกะปิดนะคะกะปิ สี่หยิวค่ะซีอิ๊วขาว แล้วก็หันยิ้วฝูซ่อนแถววอเฮียมเจียวนะคะล็อกฝูซ่อนแถวตอแต้ว จังฮอชิด วิธีการทำง่ายดายมากนะคะ เครื่องปรุงก็ง่ายเท่านี้เองนะคะ ว่างๆเราก็มาทำกินกันไปค่ะ ไปดูว่าแอนหยองเจียจื้อจ้อนะคะแอนก็ยุงหยิวที่เอามาเช่าหามี่นะคะแล้วล็อกฝูซ่อนแถววอเฮียมเจียวค่ะ นะคือเช่านะคะ ล็อกกะปิดค่ะกะปินะคะ ไงค่อนต่อ สังไก่คือล็อกกับปิดอ้านต่อนะไงล็อกกิดแต้วยะห่อล่ะสื่ออันต่อ กินลีหาเคี้ยวเคี้ยวแล้วล็อกช่องแถวค่ะ สังหยินตือนะถี่แถวคือ ลวกก่อนห้ามมาใกล้นะ กินสื่อนะคือลวกนะคะ บางคนเขาเอาถั่วไปลวกก่อนนะคะ อันนี้เป็นถั่วออร์แกนิกมันจะนุ่มอยู่แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องลวก มันจะนิ่มเลยนะคะ เนี่ยผัดแค่นี้ให้ร้อนๆสะดุ้งสะดุ้งก็ใช้ได้แหละนะคะ อันก็ ล็อกแล้วหามี่ก็คือ ล็อกสังแต้วสีหยิว ห่อแล้วก้อยก้อย ชี้ชิด เขียนหำ ชิดวอผ่อนนะกับปั่น จ้อห่อแล้ว ก้อยก้อยจ้อ แอนเกียงช่องเหนียมเพียงทุกแอนอุมสืดจุดบุค้าแอนจิกาจ้อ ยะห่อชิดปลอดภัยออร์แกนิกด้วย วันหลังเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรต่อนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใจเกียน สวัสดีค่ะ